พาลูกมาเล่นครับ แต่ว่าก็ให้มันมาฝึก บ่แม่นมาฝึกหรอกครับ หมายความว่าน้องสิฮู้ขอบเขตนั่นแหละ คือผมเว้า เบิ่งรถเด้อลูก เบิ่งรถ พากันหยอกเบิ่งรถ เวลาสูมาหยอกกันก่อน เอา มาหยอกกันเร็ว เออ เบิ่งรถนำเด้อ เห็นบ่ครับ สั่งได้เห็นเด้อลูก มา มา มาหยอกกันเร็ว มาหยอกกัน มาหยอกกันต่อหน้าพ่อนี่ไว้ เอา เอาหยอกกัน เอาเร็ว เออ เอาหยอกกันเร็ว แล่นตึงตัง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 เร็ว เออ แล่นเร็ว บักดำ บักดำ ไล่มันเร็ว ไล่หยอกมันเร็ว อย่าออกนอกทางเด้อ เวลาพ่อบ่อยู่นี่ก็อย่าแล่นเกิน อย่าแล่นไปพุ้น เข้าใจบ่ ให้เบรกเล่นนำหมู่นี่ มันสั่งได้ครับลูกผม <laughs> มันบ่กล้าไปหรอกครับ เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่กล้าไป เฮ้ย เฮ้ย คันบ่หยอกกันก็มานี่เร็ว ดำแดงมานี่ มา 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 คันบ่หยอกกันก็มานี่ มานี่ เออ มานี่ มา เอานั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง เอาดิบๆ มานี่ มา มา ดำ ดำ มาเร็ว มา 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 เอา หยอกก็พอก็ได้ เอา เอา หนึ่ง สอง สาม กระโดด จูดาน <laughs> เดี๋ยว นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน <laughs> หยอกก็พอก็ได้ เอา เฮามาหยอกแบบสามัคคีกันเด้อ กระโดดพร้อมกันเด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม กระโดด จูดาน <laughs> จูดาน ลูกผมมันก็หยอกเป็นอยู่เด้อครับ เอาไป เอาไป เอาไปเด้อ มันแย่งเนี่ย เอา กระโดดจูดาน โอ้ย ลูกบ้านผมนี่มันฮู้จักความครับ ว่าแต่พ่อมันบอกไง มันก็เฮ็ดเป็นทั่วทีป เอา เอาใหม่เด้อ หนึ่ง สอง สาม กระโดดจูดาน เอา เดี๋ยว เอาพร้อมกันเด้อ หนึ่ง สอง สาม กระโดดจูดาน เอาไว้ลูก เอาไว้ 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 เข้ามานี่ เธอมาอีก เธอมาอีก พอ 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 เอาใหม่เด้อ เอาสวยๆ เด้อ พร้อมกันเด้อ หนึ่ง สอง สาม กระโดดจูดาน โอ้ย สูนี่มันก็บอกได้อีหลี ลูกบ้านผมมันเป็นตาฮัก